วันที่ห้าสิบเอ็ดวันที่ยี่สิบมิถุนาวันนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบเอ็ดวันที่ยี่สิบมิถุนาสองพันหกสบแปดกับพเจ้าสุวิศิษฐ์ก็สวสดให้เสียงสดมนเสียงสวดภาษาทยายประสูติประหิ่นละมมลต่างต่างถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่กุบชาย์ทั้งหลาย ความิดของข้าพเจ้าตงทังมันมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจอในขณะพยัญชนะในบทสวดองตนรงเรือเติดหบทกาพัฒนาตรายอรังสมาสมุทโตพรกวาพุทธามประกวนตังปิวาเตมิสวาคาตูกะตาตะมงตมังนิมัสามิสุปฏิปนุปปกโตชาวสังโสังฆานิมิสบทบูชาพระภัริพิณานอรังสมาสมุทโตสุจิรังปิเนุโต โสตินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตาเกจันตุเทวตาสัตตมังมุนิราชสระสุนันตุสักโมกะทังสักเเคจามีเจโรเปจลิตจิขะรัตเตหลังจันติเลเคิมานีทิเปรัตเตจคามีตะรูวนาคาเนเคหะวัตุมิอเคเตปุมมาจะจันตุเทวาฉันะถาอวิสเมียกัดกันตัปนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสัตตบูเมสุนันตุธรรมสวรรคการุอยยมัทันตาธรรมสวรรคการุอยยมัทันตาธรรมสวรรคการุอยัมัทันตา โมตัสสะปกวัตตุรโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปกวัตตุรโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปกวัตตุรโตสัมมาสัมพุทธัสาห้ามุสวดไตรสรณะโคปนภปะผุ้ทังสรณะนังกชามีธรรมังสรณะนังกชามิสังฆังสรณะนังกชามีตุเตียมปิพุทธังสรณะนังกชามีตุเตียมปิธรรมังสรณะนังกชามีตุเตียมปิสังฆังสรณะนังกชามีตัดเยี่ยมปิพุทธังสรณะนังกชามีตัดเยี่ยมปิธรรมังสรณะนังกชามีตัดเยี่ยมปิสังฆังสรณะนังกชามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติมีสระนังอัญญังพุทโธมีสระนังวรังเอตีนะสัจจวัินัสุติมีหุนตุสัพปทานัตติมีสระนังอัญญังธรมโมมีสระนังวรังเอตีนะสัจจวัินัสุติมีหุนตุสัพปทานัตติมีสระนังอัญยังสังโฆมีสระนังวรังเอตีนะสัจจวัินัสุติมีหุนตุสัพปทาเจปดบทสวดติรัตนาปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนาปุตตะสลีนะสจิตตังธัมมังนะเมรัตนาปุตตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะปุตตะ สัตถังเวียนโยหิปันติตาปันติตาชัเนหิวิชันยะรูปังโลกาหิเกหีจิขันจุปลภพนิยังเกสัจิสุทุลวิธิตังคุณกายตายะนามีหีเวะชนะตายะสุวิสุตมปิสมุปปสมมสัตถังมนสิสุทธาภาษาทัตทานังปุญญาติกานะมะสมุตธะมปุณณะปูมังทุกขาปมุชนะมุขสารนังกตานังบูชาระหิสุปรมังอภิปูชนัยยนิพพานะสัจิกิริยา Jupak nisak yatang sama gilesa malaswota nasitiyaja satohi atakusa lehu paksewani yang parehi capik cerenang kamaniyak mewak tasama hitang retanang cerenang katamhat. Radin tibang kadak nezuk nama samana pujima capik sasatang supasana kita tatanu parek carik ya sahta reta cak pun yena tatak suka te nak zuki pawemu te she suwati hondu. โยเจตธรรมวิญญาปิปัมมะนปุโตโลกุตระปิสมายนิยตุสุปโฉงตัสโสปนิสหะสยะจัยายะอะยัมปีหุนตุวัตุเตยีปาริจิตโตสุปัสสาทการุแปดนะมะการสิทธิกาถาโยจกุ